คุณกำลังเบื่อกับภาพดั้งเดิมของ Minecraft ใช่หรือไม่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนภาพดั้งเดิมแบบนี้ ให้เป็นภาพแบบนี้กัน โอ้โห แสงโคตรสวยงาม ทำไงวะเนี่ย ถ้าอยากรู้แล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลย ไป
Intro by BananaBoy.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BananaBoy อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็มาตามคำเรียกร้องของน้องคนหนึ่งนะที่บอกว่าเฮ้ยพี่ครับสอนผมลง shader หน่อยครับเฮ้ยพี่ครับสอนผมลง Resource Pack หน่อยครับวันนี้พี่ก็ได้ทำคลิปสอนโหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับไปโอเคผมเรามาเริ่มกับ Minecraft เวอร์ชันแท้กันก่อนละกันนะครับผมเนาะก็สำหรับ Minecraft แท้สิ่งที่จะต้องโหลดนั่นก็คือ Optifine Shader Resource Pack ซึ่ง 3 ลิงก์นี้จะอยู่ทางด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้โหลด 3 ตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะลองโหลดให้ดูนะเผื่อใครโหลดไม่เป็นนะครับผมก็มาที่ลิงก์แรกนะครับผมก็จะเป็น Optifine ก่อนเนาะพอเข้ามาที่ Optifine นะครับผมก็ให้กด Show All Version นะฮะซึ่งมันจะแสดงเวอร์ชันทั้งหมดออกมาก็ให้เลือกเนาะว่าจะโหลดเวอร์ชันไหน ในครั้งนี้เราจะโหลดเป็นเวอร์ชัน 1.16.4 แล้วก็กดดาวน์โหลดมา กดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บรอ 5 วินาทีครับผมอย่าเพิ่งกดอะไรทั้งสิ้นนะฮะรอ 5 วินาทีทางด้านขวาบนนะฮะมันจะมีเลขถอยหลังอยู่แล้วก็รอแป๊บปุ๊บกด skip ไป แล้วเราก็กดดาวน์โหลดนะครับผม ทีนี้ไฟล์มันจะมาอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับผมเวลามันโหลดเสร็จเราก็กด keep หรือว่าเก็บนั่นเองนะฮะพอโหลดเสร็จเราก็กดคลิกเข้าไปนะครับผมมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ พอเรากดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้เรากด install ทางด้านซ้ายนะครับผมซ้ายสุดเลยก็กด install ไปปุ่มเดียวเลยนะแค่นี้มันก็จะขึ้นมาว่า Optifine เสร็จแล้วนะครับผมเนาะก็กดตกลง Optifine เสร็จแล้วหนึ่งอย่างทีนี้ให้เราไปที่หน้าเกมของเราฮะพอเราโหลด Optifine เสร็จนะครับผมให้เข้ามาที่ installation นะครับผมเนาะก็เข้ามาหากดไปที่ new นะครับผม new version เนาะแล้วก็เลือกเป็น Optifine ที่เราโหลดมาซึ่งเราโหลดอันบนสุดใช่ไหม 1.16.4 Optifine แล้วก็คลิกแล้วก็กด create นะครับผมเนาะทีนี้ก็ไปที่ play ทีนี้มันก็จะมาอยู่ทางด้านนี้แหละเราก็เลือกได้เลยนะครับผมเนาะตรงนี้เราก็เลือก Optifine แล้วก็กด play เลยซึ่งผมกด play ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพอ Optifine มาแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ฮะ ให้เรากดไปที่ตัวเลือกนะครับผมเนาะตั้งค่ากราฟิกแล้วก็ไปที่ shader ฮะตรงนี้มันจะมี shader อยู่นะครับผมช่องไว้สำหรับใส่แสงเงานะฮะซึ่งของทุกคนที่โหลดมาใหม่เนี่ยจะไม่มีไฟล์2ไฟล์นี้เนาะก็ให้ไปโหลดมา shader ให้โหลด shader มานะครับผมก็ลิงก์ทางด้านล่างฮะไปเข้าสู่ขั้นตอนที่2โหลด shader ฮะ พอเข้า Link Shader มานะครับผมก็จะมาอยู่ในเว็บนี้เนาะก็ให้เลื่อนมาทางด้านล่างนะครับผมเนาะจะมีให้โหลดอยู่ประมาณ 6-7 อย่างเนาะแล้วก็จะมีเยอะมากเลยนะครับผมเนาะก็ให้เลือกนะครับผมระหว่าง ต่ำสุดเลยนะครับผมไล่จากต่ำสุดไปกลางไปสูงแล้วก็สูงมากนะครับผมในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองโหลดแบบต่ำก่อนก็กดไปดาวน์โหลดนะฮะตัวสีน้ำเงินเนาะกดดาวน์โหลดเข้ามาปึ๊บ รอเวลา 5 วินาทีทางด้านขวาบนครับผมรอสักครู่นะฮะ พอเสร็จปุ๊บกด skip ครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดปุ๊บให้เรากดหุบหน้าจอ Google เรานะครึ่งหนึ่งนะครับผมเนาะแล้วก็เข้าไปที่ Minecraft ตัวShader เมื่อกี้เนาะก็ให้มาที่ Shader Folder Shader Folder นะ ตรง Shader ตรงนี้ของทุกคนจะไม่มีอะไรเลยนะก็ให้ลากไฟล์ตรงนี้ที่เราเพิ่งโหลดเนี่ยเข้ามาตรงนี้ปึ๊บ เสร็จแล้วนะอย่างที่2นะครับผมพอทีนี้เนี่ยพอเราเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยสมมติว่าผมเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นี้ พอเข้ามาเนี่ยทุกคนจะยังไม่มี shader ฮะเพราะว่านี่ผมใส่ไว้นะมันเลยมีทุกคนเข้ามาปุ๊บจะไม่มี shader จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะก็ให้กดไปที่ตัวเลือกนะครับผมตั้งค่ากราฟิก shader แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีอยู่อันเดียวนี่แหละเราก็คลิกเข้าไปแล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งทีนี้แสงเงาก็จะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแสงเงามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปอย่างที่3ที่เราจะโหลดกันนั่นก็คือ Resource Pack หรือว่าใบไม้สีเหลืองพวกนี้นะครับผมเนาะความสวยงามของใบไม้ก็ลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยครับผมกดเลยนะครับผม พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมดาวน์โหลดตรงนี้ดาวน์โหลดไปแล้วรอ5วินาทีไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะครับรอ5วินาทีพอครบปุ๊บมันจะขึ้นโหลดให้เองทางด้านซ้ายล่างเห็นไหมมันจะมีไฟล์เข้ามาใหม่ ให้เราเข้าไปที่ Minecraft ครับผมอันนี้ผมหน้าจอครึ่งนึงก่อนนะโอเคหบครึ่งนึงก่อนแล้วเข้าไปที่ Minecraft ครับผมไปที่ตัวเลือกนะครับผม Resource Pack ฮะแล้วเปิด Folder Pack ทางด้านล่างเนาะทุกคนจะไม่มีตรงนี้เลยนะอันนี้ของผมมีอยู่แล้วเนาะก็เปิด Folder Pack นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดเมื่อกี้ล่าสุดนะล่าสุดลากเข้ามานะผมทั้งไฟล์วิลล่าเลยนะครับผมวิลล่าก็คือที่มันเป็นแบบสมุดแบบนี้เนาะก็ลากเข้ามา ทีนี้พอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะได้ไฟล์แบบ Better Leaf Add-on เนาะให้เรากดแบบนี้เข้ามาตอนแรกมันจะไม่ทางขวาจะไม่มีเนาะก็ให้กดทางซ้ายคลิกลูกศรเข้ามาปุ๊บก็จะมาอยู่ทางขวากดตกลงครับผมทีนี้เราก็จะได้เป็น Resource Pack แบบนี้แล้วนะครับผมเนาะง่ายไหมง่ายจะตายไปผมก็จะเข้าใจกันนะครับผมก็จะจบแล้วสำหรับMinecraft เวอร์ชันแท้ต่อไปเดี๋ยวเราไปใน Minecraft เวอร์ชันเถื่อนละกันนะครับผมปะ มากันต่อใน Minecraft เวอร์ชันเถื่อนนะฮะซึ่ง Minecraft เถื่อนเนี่ยมันจะมีตัวที่เถื่อนเนี่ยหลายตัวครับผมซึ่ง ถ้าจะเล่นเถื่อนจริงๆผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ฮะเป็นตัว T-Launcher นะฮะซึ่งลิงก์จะอยู่ทางด้านล่างอีกเช่นเดียวกันนะฮะก็เดี๋ยวเราจะไปสอนโหลดกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว Minecraft T-Launcher ตัวนี้เนาะไป พอเข้ามาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า TLauncher ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งของแท้และของเถื่อนเลยนะ แต่คือถ้าไม่มี ID แท้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นของ TL เลยละกันนะครับผมก็ให้กดดาวน์โหลด TL สีขาวๆตรงนี้นะครับผมกดแล้วก็ให้เลือกระบบปฏิบัติการนะครับผมซึ่งของผมเป็น Windows ก็เลือกเป็น Windows ไป ทีนี้มันจะขึ้นโหลดทางด้านซ้ายล่างเหมือนเดิมครับผมเราก็รอไปก่อนนะครับพอโหลดเสร็จเราก็คลิกเข้าไปนะครับผมกด Run นะครับแล้วก็รอสักครู่กด Continue นะครับกด Continue ปึ๊บก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็กด continue ไปเรื่อยๆหรือว่ากดสีเขียวไปเรื่อยๆเลยนะครับผมยาวไปแล้วก็สีเขียว continue continue complete เหมือนเดิมนะครับผมพอโหลดเสร็จมาปุ๊บมันก็จะมาได้เป็นไฟล์ตัว TLauncher ก็พอเข้ามาปุ๊บ ก็ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ต้องตกใจอะไรนะครับผมเห็นอะไรเยอะแยะมากมายถ้าเป็น ID เถื่อนครับผมให้ตั้งชื่อตรงนี้ด้านซ้ายล่างอยากใช้ชื่ออะไรตั้งไปได้เลยผมได้ทุกชื่อบนโลกขอเป็นภาษาอะไรก็ได้ผมตั้งไปสมมติว่านี่ผมจะตั้งว่า Banana Boy ละกันนะครับผม Banana Boy เนาะผมพิมพ์ผิดหรือเปล่า Banana Boy โอเคแล้วทีนี้เราเลือกเราเลือกเวอร์ชันฮะอันนี้ชื่อเราต่อไปเวอร์ชันติ๊กถูกนะครับผมสังเกตติ๊กถูกตรงนี้นะครับผมถ้ามีติ๊กถูก2อันนี้นะ ถ้ามีติ๊กถูก2อันนี้ไว้เอาอันแรกออกครับผมเอาอันแรกออกไปนะแล้วใส่ชื่อเรา ถ้ามันมีติ๊กถูกเนี่ยมันจะเล่นไม่ได้อันนี้ฟังดีๆนะฮะถ้ามีติ๊กถูกจะเล่นไม่ได้นะครับผมสำหรับ ID นะ ID เถื่อน นะครับ และทีนี้มาเลือกที่ตัวเวอร์ชันนะฮะตัวเวอร์ชันให้เลือกเป็นตัว Optifine จะเล่นเวอร์ชันอะไรก็ได้ขอเป็นตัว Optifine ลงท้ายด้วยคำว่า Optifine อย่างเช่น 1.16.4 เลื่อนมาครับผมมันจะมี 1.16.4 เห็นไหมจะมีคำว่า Optifine 1.16.4 นี่ใช้ได้ครับผม สมมติว่าจะเอา 1.12 Optifine ใช่ไหม 1.12.2 Optifine นี่ Optifine นะซึ่งอันนี้ผมจะเอาเวอร์ชันล่าสุดเลยเป็นเวอร์ชัน 1.16.4 Optifine นะครับผมเราก็เลือกมา 2 อย่างนี้นะพอเลือก 2 อย่างนี้เสร็จปุ๊บใส่ชื่อเลือกเวอร์ชันเสร็จปุ๊บกด install ครับผมนี่คือการเล่นครั้งแรกก็ต้อง install ทีนี้รอมันโหลดมันจะโหลดอยู่ประมาณพักหนึ่งนะมันก็พักหนึ่งนะเราก็รอโหลดไปอ่ะพอโหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเข้าหน้ามาแบบ Minecraft เวอร์ชันแท้เลยนะฮะซึ่งเราก็จะทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะฮะสำหรับขั้นตอนที่ 2 กับขั้นตอนที่ 3 ก็เดี๋ยวให้ทุกคนย้อนกลับไปดูขั้นตอนที่ 2 กับขั้นตอนที่ 3 ของ Minecraft เวอร์ชันแท้แล้วกันเหมือนกันทุกอย่างเลยครับผมเนาะโหลด Shader กับโหลด Resource Pack นะครับผม 2 อย่างเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปสอนเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมจนจบนะฮะไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊ๆ